ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัด อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม นาแปลงเล็กๆครับ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนชมว่ามันจะมี เทคนิคคนขับอะไรยังไงรอดูว่า ลองมองดูว่าจะเก๋าไม่เก๋าอะไรยังไง ไร่นึงจะถึงเปล่าประมาณนะ ดินเป็นคล้ายๆดิน เหนียวปนดินทรายครับ มีน้ำนิดหน่อย ข้าวมีตั้งอยู่ประมาณ 2% นู่นนะมุมนู่นนะ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับก็ อย่าว่ากันเนาะ ไม่ค่อยว่างจริงครับยุ่ง รถ2คันด้วยส่วนมากจะอยู่คันนี้ครับ ก็ไปคันนู้นบ้าง ไม่ค่อยได้ถ่ายวิ่งหน้าวิ่งหลังครับ ไม่ค่อยมีเวลาถ่าย วันนี้ก็เอา10 ล้อไปเปลี่ยนยางมา อย่างว่าเนาะรถเดี๋ยวคันนู้น เป็นนู่นแต่คันนี้เป็นนี่ธรรมดาครับ วงการรถเกี่ยวก็ต้องซ่อมนิดหน่อย มันอดเป็นไม่ได้ครับเครื่องจักรกล ขนาดคนยังป่วยเนาะ ข้าวถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับนี่ รถก็ตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ไปสุรินทร์ตั้งแต่ นู่นยังไม่เคยได้เจอน้ำเจอเครื่องทำความสะอาดเลยครับ สภาพก็จะเลอะๆหน่อย <laughs> พื้นที่ภาคอีสานต้องทำใจครับมันนามันจะไม่ค่อยเสมอเนาะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ก็นาแปลงเดียวกันครับเกี่ยวเสร็จไปแล้วเหลืออันนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอันเล็กๆพอ อาจจะไม่ค่อยมีใครถ่ายลงหรืออะไรยังไงเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเกี่ยวยังไง เห็นแต่แปลงทุ่งๆแปลงใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันครับข้าวล้มๆแปลงเล็กๆ โอ้โหเลี้ยวลื่นปื๊ดเลย โซ่กลับบ้านไปก็น่าจะได้เปลี่ยนครับเพราะว่ากลับบูธก่อนขึ้นมา ก็น่าจะ เริ่มหมดแล้ว เกี่ยวหน้าเดียวนะฮะตอนนี้เกี่ยวหน้าเดียว ฝั่งนี้ยังไม่ได้วน ดีอย่างหนึ่งครับว่าไอ้ ดินมันเลี้ยวง่ายหน่อย เป็นบางแปลงเนี่ยโอ้โหดินเลี้ยวโคตรยากเลย ไปเก็บขอบต้นไม้ ดูเทคนิคนะครับ สูตรไขสูตรมันเนาะ แทงไหม ไม่แทงครับ รอมาทีเดียว ดีอยู่อย่างนึงครับเจ้าของนาเขาเอาข้าวลงมาให้แล้วนี่ การเก็บข้างคันก็ค่อนข้างจะเนียน99% ครับข้างคัน มันจะโค้งเข้ามาหน่อยๆครับ ค่อยๆเก็บ <laughs> ยกล้อ เรียบร้อย มีตรงนู้นเหลือหน่อยนึงน่าจะมีคล้ายๆเสาปูนหรืออะไรวางอยู่ คนขับเลยไม่เก็บนั่น นะครับ เป็นขอบๆเหลี่ยมๆอยู่ไม่รู้มองเห็นเปล่า ก็จบครับเรียบร้อย เตรียมตัวลงคันต่อไปเก็บเขาตั้ง เดี๋ยวเราไปดูสักรอบฮะ เรียวๆเลยคลิปนี้ไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลย ดูหน้างานกันสดๆอันนี้วนไว้เรียบร้อยแล้วครับ อากาศไอ้ภาพก็จะ ไม่ค่อยชัดนะครับมันเริ่มจะค่ำแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ6 โมง5 โมงกว่า5 หรือ 4 โมงไม่แน่ใจ มืดไวครับแถวนี้6 โมงนี่ตึ๊บแล้ว6 โมงครึ่งอะไรทำนองนี้ น่าจะเหลือด้านเดียวครับด้านข้างขอบตรงนั้นเขาเก็บหมดแล้ว นะคันนาส่วนมากจะใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับยังดีนะมันมีรอยช่องรถข้าม บางคนเขาก็ เอาดินใส่ไว้ใหม่อีก ไปเจอเจ้าของนาดีก็ดีเขาก็ขุดให้ ถ้าไปเจอเขาไม่ขุดให้เราก็ต้องขุดเองครับเนี่ยสูง เท่าไหร่ผมเลยมั้งถ้าลงไปข้างล่างนะ รถข้ามไม่ได้หรอกครับ มันแหลมเห็นไหม จะสั่นเลย อันนี้ถือว่านาค่อนข้างสภาพใช้ได้นะครับไม่ค่อย ไถไว้ดีต้องพูดว่างี้ ไถคาดอะไรไว้ดีไม่ค่อยแบบว่า กระดกหน้ากระดกหลังเท่าไหร่ เมื่อเช้านี้ผมเปลี่ยนลาเชนขับเนี่ยโอ้โห ข้าวตั้งๆนี่ต้องย่องนะครับ ไปนึกว่าคนง่วงนอนเลย ไปสักหน่อยเดี๋ยวก็หน้าทิ่ม หน้าทิ่มโอ้โห จวดจวดครับจวดจวด ข้าวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับความหนาความแน่น เป็นบางเจ้าเป็นบางพื้นที่ฮะ บางพื้นที่ไปก็โอ้โห บึกต้นเท่านิ้วก้อยข้าวหนา ไปบางพื้นที่ก็ต้นเล็ก แต่สมบูรณ์ดีหนาอันนั้นก็เกณฑ์ดี อันนี้ก็มีหญ้าบ้างมีอะไรบ้างครับ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่เจ้าของนาดูแลดีมากดีน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเสร็จอันนี้จะต่อเกี่ยวข้าวเหนียวต่อแล้วครับ นู่นฝาก ทางนู้นมั้งฝากเด็กเสื้อฟ้า นู่นก็อันเล็กครับ น่าจะเจ้าของเดียวกัน วันนี้น่าจะมีต่ออีกประมาณ2เจ้าครับ10 กว่าไร่เจ้านึงอีกเจ้านึงไม่แน่กี่ใจไม่พูดผิด ไม่แน่ใจว่ากี่ไร่ คุยกับนายหน้าแล้วครับ แต่ว่างๆจะถ่ายไอ้คันไม่ยากผมให้ดู พอหน้าเล็กแล้วก็เริ่มวิ่งวนแล้วครับ การเลี้ยวไม่บ่อยเป็นการดีครับรถเกี่ยว บางทีไปเจอดินไม่เสมอโอกาสโซ่ขบอะไรมันจะสูงกว่า วิ่งวนได้จะดีที่สุด สำหรับผมนะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ่ายให้ดูเริ่มมืดแล้วเริ่มไม่เห็นแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามกันทั้งคลิปเก่าๆคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ก็จะพยายามทำเรื่อยๆครับ ถึงจะว่างมั่งไม่ว่างมั่งก็ แต่ช่วงนี้มันยุ่งจริงเนาะ ก็อย่างว่าแหละครับ ต้องขอโทษจริงๆดูเหมือนเงียบๆไปเลย วิ่งดูรถสองคันนะครับแล้วมันเกี่ยวไกลกันไง ไม่ได้เกี่ยวแบบว่าหมู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ย แยกกันวันนั้นทัลเลอร์ก็เสียคันนึงผมก็วิ่ง รถห่างกันเกือบ20 โลเกี่ยว แล้วทัลเลอร์วิ่งคันเดียววิ่งส่งคันโน้นรับคันนี้ ก็ตามนั้นเนาะ ทุกปัญหาต้องมีทางออก สู้ไปกับมันขอให้ได้พี่น้องชาวรถเกี่ยวก็ขอให้ได้ยอดทะลุพันกันทุกคนนะครับก็ อยากให้ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับเพื่อนรถเกี่ยวก็พี่น้องชาวนา ให้ได้ราคากันสูงๆผลผลิตกันเยอะๆครับ สำหรับที่นี้ไปแล้วครับไปจริงๆแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ